ค่ะการยกของท่าแรกเลยนะคะ ก็คือท่า Basic Lift หรือ Diagonal Lift นะคะ เราจะใช้การวางมือในลักษณะเส้นทะแยงมุมอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการยกขึ้นมานะคะ โดยที่ เราจะให้เข้าไปเช็คก่อนนะคะว่าขานี่สามารถวางคล่อมสิ่งของได้นะคะ แล้วก็กะระยะว่า นั่งลงไปคุกเข่าได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็หยิบของเข้ามาใกล้ชิดตัว 1 2 ยกขึ้นค่ะ ค่ะ ชิดตัวก้าวขาค่ะ ต่อมาเป็นท่า power lift นะคะ ใช้กับสิ่งของที่มีขนาดใหญ่มากนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้การขาเราคล่อมลำบาก แต่เราก็ต้องการขาให้กว้างขึ้นเพื่อเพิ่ม base of support นะคะ แล้วในการยกเราจะต้องถ่ายน้ำหนักตัวไปทางด้านหลังนะคะ เพื่อให้ร่างกายมีความสมดุลในขณะที่ยกของที่อยู่ทางด้านหน้านะคะ การยกก็จะยกคล้ายๆกับ basic lift ท่าแรกเลยนะคะ วางเท้าให้มั่นคงเสร็จแล้วก็ย่อเข่าลงไปนะคะ ของหลังตรงยกขึ้นค่ะ ดีค่ะ ท่าต่อไปเราจะใช้ยกสิ่งของที่อยู่ในถุงนะคะ ที่มีการกระจายน้ำหนักไม่ค่อยสมดุลกันนะคะตัวอย่างเช่นของที่อยู่ในถุงอย่างนี้นะคะ เราจะมี 7 จังหวะ เราเรียกว่า tripod lift นะคะ เราจะคุกเข่าให้มีจุด 3 จุดอยู่ที่พื้นก่อน เราจึงเรียกว่า tripod lift เลย คุกเข่าค่ะ มี 7 จังหวะนะคะ จังหวะที่ 1 ดึงของเข้ามาชิดเข่า 2 วางบนเข่าล่างค่ะ 3 วางขึ้นบนเข่าบน 4 สอดมือทั้งสองไว้นะคะ 5 6 7 ลุกขึ้นยืนค่ะ กอดไว้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นท่า partial squat lift นะคะ เราจะใช้กับสิ่งของที่อยู่ในถุงนะคะ ที่มีหูหิ้วนะคะ แล้วก็น้ำหนักไม่มากเกินไปนะคะ เราก็จะมี 2 ลักษณะค่ะ ท่าแรกเราก็คือทำ partial squat นะคะ แล้วก็ยกย่อเข่าหยิบของขึ้นมา ใช้กำลังกล้ามเนื้อเข่าค่ะ วางลงนะคะ แต่ในกรณีที่กล้ามเนื้อเข่าไม่ค่อยแข็งแรง เราจะเอามืออีกข้างนึงนะคะ กดหน้าขาไว้ค่ะ ในขณะที่ย่อเข่า แล้วก็ดันเข่าตัวขึ้นมาและตัวขึ้นมาค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ partial squat ค่ะ ท่าต่อไปเป็นการหยิบของที่อยู่ในคอนเทนเนอร์นะคะ อย่างเช่นโอ่งหรือ ตู้อะไรสักอย่าง แต่ในกรณีนี้หรือว่าของที่อยู่บนพื้นนะคะ เราจะเก็บในลักษณะที่เหมือนแคดดี้ลงไปเก็บลูกกอล์ฟเราจึงเรียกท่านี้ว่า the golfer's lift นะคะ เราก็จะเอื้อมมือไปหยิบนะคะ ในขณะที่เราก็จะต้องยกขาอีกข้างนึงเป็นการ take balance นะคะ เราจะเอามือกับขาเนี่ยข้างตรงข้ามกัน ดังนั้นเราจึงควรใช้ขาข้างที่ถนัดแล้วก็แข็งแรงเนี่ยเป็นขาข้างที่เป็นตัวการทรงตัวนะคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างเลยค่ะ โอเค ถ้าวางของไว้ท้ายรถนะคะ เราจะเรียกว่าท่า straight leg lift นะคะ โดยที่เราจะเดินเข้ามาให้ใกล้กับ กันชนท้ายรถยนต์ แล้วก็ให้เข่าชนกับท้ายรถยนต์เสร็จแล้วย่อเข่าทำท่าสควอตแล้วยื่นสิ่งของเข้าไปท้ายรถนะคะ ถ้ายกของขึ้นวางบนเชลฟ์เหนือศีรษะนะคะ เราเรียกว่าท่า overhead lift นะคะ ในการยกของเนี่ยเราก็จะถือของมาในระดับเอวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเกร็งหน้าท้องพร้อมกับ ยืดตัวขึ้นนะคะ ถ่ายน้ำหนักแล้ววางของไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เดินมานะคะ เสร็จแล้วหยุดตรงนี้นะคะ เตรียมพร้อมยก ก้าวขาไปข้างหน้าค่ะ ยืดยกของแล้วก็ ใส่ของลงไปค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถอยกลับ นี้เป็นการเอาของขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าเอาของลงก็คือก้าวขาไปข้างหน้า เอาของมาเกร็งหน้าท้องแล้วหยิบของมานะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะในการส่งของนะคะ หลายๆคนก็จะส่งของในลักษณะที่ผิด อย่างเช่นการหมุนตัวไปเลยอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้มีการบาดเจ็บที่กระดูกและก็กล้ามเนื้อของหลังได้ ดังนั้นเราจึงใช้เทคนิคหมุนขานะคะ เราเรียกว่า pivot technique พร้อมกับหมุนตัวนะคะ อย่างเช่นเราจะหมุนไปทางขวาค่ะ หมุนขวาค่ะ เสร็จแล้วเราจึง ก้าวขาตามแล้วก็ยื่นสิ่งของนะคะ ให้กับคนที่อยู่ทางด้านขวาของเรา อย่างนี้นะคะ เราก็เรียกว่า pivot technique ค่ะ หมุนซ้ายกลับมาค่ะ เอาหมุนซ้ายอีกทีมาให้อาจารย์ค่ะ โอเคค่ะ